รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คนดีสร้างโดยครูที่ดี ให้มีชีวิตอย่างทุกวัน แต่งเติมเส้นทางความฝัน มอบรักผูกพันเรื่อยไป แม้การเวลาเปลี่ยนผัน กี่วันเดือนปียังไม่คลาย ปลูกฝังสั่งสอนให้มีวันนี้ได้ สุดท้าย ขอบคุณด้วยรักคุณครู ทัชยะ เอ้ยเอ้ย
เอาจริงๆนะครับผมจากใจนะครับทุกวันนี้ครับอาชีพที่ผมทำอยู่ก็คือไรเดอร์หารายได้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เลี้ยงดูวงศาคณาญาติได้ในบางส่วนแต่ความรักความชอบจริงๆครับ ใจจริงๆก็คืออยู่ที่มโนราครับ เป็นไปได้อยากรำโนราอยากอยู่กับโนราตรงเนี้ยไปทุกวัน อยากอยู่ไป จนตลอดชีวิตจนถึงวันสุดท้ายที่ได้หายใจ การสุภวัฒน์ศรีรักษ์ครับผมชื่อในวงการมโนรานะครับก็คือโนราสุรการสุวรรณศิลป์จังหวัดตรังอายุ 22 ปีครับ สิ่งที่ชอบของมโนราก็คือมันมีมนต์ขลังครับ ความเป็นมนต์ขลัง พูดง่ายๆว่าเป็นวิถีของชาวใต้ครับผม ซึ่งเหมือนสอดคล้องกับชีวิตเราแต่ละอย่างที่เขาสืบทอดออกมาครับบางทีเขาอาจจะเล่าเรื่องออกมาเขา จับเอา ธรรมะครับมาสอนซึ่งเรา โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของธรรมะด้วย ดังนั้นพอโนราหยิบเอาธรรมะออกมาสอน ก็กลายเป็นว่า สองอย่างนี้ไปได้ด้วยกันในทางที่เราชอบเราก็เลยพัฒนาตัวเองมาตั้งแต่นั้นเพื่อความชอบตรงนี้ครับพอเริ่มสนใจแล้วตอนนั้นรู้สึกว่า จะ เริ่มจากการค้นคว้าด้วยอินเทอร์เน็ตครับเริ่มจากดูในมือถือ เปิดไปดูช่องคนนั้นเปิดไปดูช่องคนนี้ว่า เขาทำยังไงกันนะ ถึงจะได้เป็นมโนราฝึกเองครับผมเล่นเต้นรำอยู่ที่บ้านก่อนนอนก็เปิดดูจนชินหูเข้าตาครับผมจนได้หัดไปเรื่อยๆถือว่าได้ปูพื้นฐานของตัวเองมาเรื่อยๆก่อนจะเจออาจารย์ผู้รู้ครับ ตอนที่เริ่มรู้จักกับพ่อชบนะครับตอนนั้นม.4 มีพี่คนหนึ่งครับเขาได้ไปดูเรารำพี่คนนี้ครับเป็นลูกศิษย์ของพ่อชบด้วยอีกคนหนึ่งแล้วเขาก็มาถามเราว่าอยู่กับมโนราอะไรหรอเราก็บอกว่ายังเลยเราฝึกเองเราสนใจในด้านนี้ยังไม่มีครูผู้สอนจริงๆเป็นแค่โนราโรงเรียนอยู่ครับ แล้วก็ข้อพา ผมครับมาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อชบให้เป็นลูกศิษย์ ยื่น พานหมากพลู เพื่อเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันครับ
รู้จักกันตอนที่ว่าพอไปเที่ยวรำ แล้วก็มันมาถึงเห็นปอก็มันก้าวไปเป็นลูกศิษย์ เอาเป็นลูกศิษย์ก็ได้เลย หัดอาย หัดดูราอายที่นั้นซ่อนเสียง นะ แล้วก็ซ่อนตา ซ่อนตาซ่อนรอยเลย ตั้งแต่อย่าง ตั้งแต่ตาเลยต้อง แนะนำหมดแนะนำจะนายก้าวเจยวัด ตานี้เป็นตาไร เดินปั่นยางปั่นปลื้อ ตีนในไปก้อนมือในไปก้อนต้องเอาแบบนั้นกับ ร่อนโดรามันร่อนยาก หน่วยร่อนยากโดราต้องใจตาใจตั้ง นั่นแหละ เพราะว่ามันนี่ก้าวตาม หลักสูตรพอเห็นว่า มันใจตาถูกต้อง นะ ซ่อนคืนนี้กำปลูกไม่ตกร่อนแล้วตานี้นะ ไปซ่อนอื่นเหลา ไปปิดตาอื่นเหลา พอกำ ไปเหลาคืนหลังไม่ต้องซ่อนเหลา ซ่อนหายบางคนก็ซ่อนยาก บางคนซ่อนหาย ปิดหาย
ผมที่ โดยพื้นฐานที่ ก่อนหน้าที่ผมได้หัดเองนะครับก็มีบ้างแล้วส่วนมากจะเป็นท่าพื้นฐานครับแต่ในส่วนของท่าของพ่อชบที่เป็นท่าสายประจำตระกูลนะครับก็มีครับเราต้องมาเรียนรู้อีกเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นลวดลายของอาจารย์ที่เราต้องสืบทอดแล้วเราต้องรักษาเอาไว้ให้กับลูกศิษย์รุ่นน้องรุ่นต่อไปครับผมท่าของพื้นฐานจะเป็นท่าโนราผสมท่าครับแต่ของพ่อชบตีท่าเป็นเขาเรียกว่าลูกไม้สามจะรำเป็น3จังหวะเท่านั้นครับ
ก้องปอนี่คือมันมีตาลูกไม้ตาม นะ มีตาลูกไม้ตาม ตาครูตาครูก็เรียกว่าตาครูตาลูกไม้ตามไปนี่ไปนี่ นะ มันจอดได้ตั้งปีบางคนก็เต่งตุ้งเต่งตุ้งนี่ของปอไปนี่ไปนี่ นี่ก็เรียกลูกไม้ตาม ย่อเลยย่อเลย ย่อเลย
มันจะเป็นลวดลายที่อ่อนช้อยนิ่มนวลแล้วแฝงด้วยความเข้มขลังอยู่ข้างในตัวครับ มันจะต่างกับโนรา รำผสมท่าปกติครับเพราะโนรารำผสมท่าปกติจะ บางทีจะ รำ ท่าอ่อนก็ท่าอ่อนทั้งหมดเลย ถ้าแข็งก็แข็งดุดันไปเลยครับแต่ของพ่อชบจะมีความครื้นเครงในด้านดนตรีท่ารำจะทำให้คนดูนะครับเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับโนรามากขึ้นเหมือนเสียงซาวดนตรีในภาษาอังกฤษในละครทั่วไปครับ ยิ่งมีความละครมีความน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ดนตรีก็จะฮึกเหิมมากเท่านั้นของพ่อเหมือนกันครับ ท่ารำของพ่อจะมีความทำให้คนเนี่ยอยากดูมากขึ้นและดนตรีจะตีไปตามโนราโนราครับรำนำดนตรีดนตรีต้องตามโนราโนรารำท่าไหนดนตรีต้องตามให้ทันเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างโนราแล้วก็ลูกคู่มโนราครับผม พ่อชบที่สอนเรื่องมโนรานะครับก็ยังมี พี่ออฟหรือโนราออฟพรเทวาครับผมพี่ออฟเป็น ลูกเขยของพ่อชบอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ผมได้รู้จักกับพ่อชบนะครับพอมา หัด มาฝึก มาเรียนรู้ที่บ้านพ่อชบก็มีพี่อ๊อฟครับซึ่งจะเป็นเหมือนแกนนำตัวตั้งตัวตีในการฝึกหัดมโนราฝึกสอนมโนรา ไม่ว่าเรื่องการเล่นการร้องเบ็ดเตล็ด เคล็ดลับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ตอนที่ฝึกเองใช่ไหมครับก็มีเหมือนเราฝึกเองโดยที่เราไม่รู้ภาษาอีหนุ่ยนี่ครับยังไม่ได้เข้าถึงแกน ใน บางท่าหรือบางบริบทนะครับของมโนรามันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปครับพี่อ๊อฟจะคอยเตือนคอยสอนเช่นว่าเรารำท่านี้ยังไม่ได้นะดูแข็งกระด้างเกินไปหรือดู ไม่ได้เข้าถึงท่าพี่อ๊อฟจะคอยสอนว่าเนี่ยตรงนี้ต้องปรับนะต้องย่อนะ ถ้าไม่ย่อมันจะดูแข็งกระด้างเกินไปหรือในเรื่องของส่วนขับร้องครับ ถ้าเราว่าแบบนี้นะเสียงมันจะขาดหรือเสียงมันจะแหบนะเราต้องเอาเสียงขึ้นออกมาแบบนี้ในส่วนของเบ็ดเตล็ดนะครับ ถามว่าปรับเยอะไหม เยอะอยู่ครับเพราะว่า คนที่เขารู้ในแกนของความรู้นั้นจริงๆอะครับ มันลึกกว่าที่จะ เรียนรู้ด้วยตัวเองมากครับคนอื่นอาจจะมองว่าโนราใครๆก็รำได้ ผมก็เคยเป็นครับตอนที่อ่านมโนราคนเดียวใครก็รำได้ แค่ดูใน YouTube หรือดูในสื่อโซเชียลแต่พอเรามีครูขึ้นจริงๆครูก็จะรู้ว่าสิ่งนี้ผิดนะ แต่ละอย่างเราคิดว่ามันถูกแต่พอคุณครูหรือผู้ใหญ่ผู้รู้เขาดูเขาอาจจะมองว่าตรงนี้ยังผิดดูไม่ดีเขาจะคอยปรับคอยตัดคอย เอาสิ่งที่ไม่ดีครับ บอกเราตลอดว่าอย่าทำแบบนี้นะถ้าทำแบบนี้จะดูไม่งามครับผม
เมื่อครั้งแรกที่มาหัดครั้งแรกนะครับ การรำคือเขาก็ผ่านมาการดู แผ่นซีดีดูการแสดงจริงบ้าง ดูมาแต่ คือ เอาท่ารำของคนอื่นมาก็ดี มีการปรับใช้ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่าไม่อยากให้ทิ้งในสายเบื้องต้นในท่าการฝึก ระหว่าง ลูกศิษย์กับอาจารย์ เก็บเกี่ยวกับท่ารำของอาจารย์ดั้งเดิมไว้ แล้วก็บวกกับ ได้ประสบการณ์มาจากอื่นเห็น ที่ไหนรำบ้างก็เอามาผสมผสานกันครับเพราะว่ามอบตัวมาเป็นศิษย์กับคุณพ่อผมก็อยากให้อนุรักษ์ ท่าในสายของ ต้นตระกูลของผมไว้เพื่อให้ ได้รับช่วงต่อกันได้คนดูจะได้รู้ว่าอ๋อ รำท่านี้ในสายของใครของใคร ครับช่วยฝึกในเรื่อง เกี่ยวกับการเดินเท้าการใช้ ลีลาหน้าตาครับในการ ใช้ มองดูการรำระหว่างมือกับ สายตาจะต้องไป แล้วก็สิ่งสำคัญของน้องการเขาอะครับ คือการเดินอะในสายของอาจารย์ของผมนะครับการย่างเท้าจะยกเท้าไปไม่สูงจะเดิน ยกเท้าย่างไปถี่ๆเนียนช้าๆในการเดินรำจุดเด่นของน้องการก็เกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งเขาจะมีความสนใจ ในการฝึก และจะคอยถามอยู่ตลอดว่า ผมเนี่ยตรงนี้ได้หรือยัง มีตรงไหนที่ผมจะ ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยเขาจะคอยคิดอยู่ตลอดมาถามอยู่ตลอด
การแสดงโนรานะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องปัจจัยหรือเรื่องรายได้แต่มันแสดงถึง เรื่องขององค์ความรู้ความชอบความสามารถของแต่ละบุคคลออกมาด้วยครับ ความเชี่ยวชาญความชำนาญความสามารถที่ได้ฝึกปรือมาจากอาจารย์ผ่านการแสดงโนราครับมันมากกว่าการ หารายได้เพื่อเลี้ยงชีพ แต่มากไปกว่านั้นก็คือการที่เราสามารถเป็นเหมือนหมอคนหนึ่งที่สามารถ ช่วยเหลือชาวบ้านได้ชาวบ้านมีทุกข์มาเราก็สามารถ ปลอบใจหรือทำในสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านได้ให้ชาวบ้านสบายใจขึ้นได้มากกว่าการ มารำแล้วก็ได้เงินไปแค่บางงานมันมากกว่าการได้รับเงินครับผม
ข้าพเจ้าก็งั้นเจิญกุ้งเทพเจ้าถึงสิ่งสถิตอยู่ในกามา
ตอนที่มัธยมนะครับได้ใช้ความรู้ในการแสดงมโนราที่หัดมาเองนะครับเกี่ยวกับงานโรงเรียนครับเช่นว่าเปิดสนามกีฬาสีหรือมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ครับที่เอาโนราครับ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นชมรมโนราครับ ซึ่งผมเป็นเหมือนรุ่นพี่ อยู่ในชมรมโนราได้เอาความรู้ตรงนี้ครับที่เราสามารถไปค้นคว้ามาเองได้มาสอนน้องๆเราสามารถเอาโนราครับ ไป ผสมเล่นกับการแสดงนาฏศิลป์อื่นๆได้เช่นเอาโนราครับไปแสดงร่วมกับรำไทย จินตลีลาได้ครับ เราสามารถหยิบเอาดนตรีของโนรานะครับ ไปประยุกต์เข้ากับการแสดงนาฏศิลป์ไทยได้ครับผม
ก็ตั้งแต่วัดแรกเลยนะเราคัดเลือกเด็กก่อนพอเรารู้ว่าน้องการเนี่ย เก่ง มโนราเราก็ชอบอยู่แล้วทีนี้การที่เราได้รู้เบื้องหลังเด็กรู้ความสามารถของเด็ก พิเศษ เราก็จะให้ความสนใจแต่เรื่องที่เราจะมองมากที่สุดไม่ใช่ของความสามารถนะแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบแต่ในเมื่อเจอจุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกเลยครูก็เลยมอบหมายงานเขาว่าน้องการ ต้องรวมทีมรวมกลุ่มมโนราเด็กมโนราซึ่งเป็นลูกหลานของวิเชียรมาตุหลายคณะ ให้มาอยู่ด้วยกันแล้วให้น้องการดูแลฝึกเป็นผู้นำแล้วก็ฝึกให้เป็นคนรับผิดชอบนะฝึกเป็นผู้นำด้วย รับผิดชอบด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ นะชีวิตการทำงานต่อไปอนาคตข้างหน้านะคะ
การแสดงหนึ่งการแสดงครับ ต้อง เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบมากเหมือนเราออกไปทำงานข้างนอกไปทำงานออฟฟิศ อาจจะต้อง ใช้ความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆแต่ สิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วก็คือความรับผิดชอบ การรู้เวลารู้หน้าที่การจัดการคนการจัดการงบประมาณต้องอยู่เสมอ เหมือนอาจารย์รัชนีจะสอนมาเป็นในมาเสมอครับ
เห็นการมาตลอด
ครับ
พูดเลยจะร้องไห้
<chuckles>
เพราะ เป็นห่วงลูกศิษย์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าตรงนี้โซเชียลมันเข้าถึงกันง่ายแล้ว
เอาเป็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงด้วยว่าเราเอาตัวรอดแล้วก็ครูสอนแล้วการต้องเอาตัวรอดด้วยต้องมีอาชีพด้วยในอนาคตข้างหน้าและเป็นคนดีของสังคมด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ทุกครั้งที่การรำโนราก็ไม่เคยลืมครูไม่ว่าจะไปไหน นอกจากในเรื่องของการแสดงการใช้ชีวิตที่ครูเคยสอนการก็ไม่ลืมครับถึงแม้ว่าจะผ่านมา 2-3 ปีก็ตาม ยังอยู่ในใจเสมอครูรัชนีขอบคุณครับ
ใช่ <laughs>
ครูกอดกันเลยครับ
โอ เคโอเค ดีใจที่ได้เจอเนาะ
จริง ความภูมิใจที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโนราสุรการนะครับคำว่าโนราสุรการครับ ขึ้นต้นเลยรู้เลยว่าเป็นโนราครับ การได้ ใช้ ชื่อตัวเองแล้วขึ้นต้นว่าโนราครับมันยิ่งใหญ่ครับดังนั้นการที่เราได้ใช้ชื่อว่ามโนรา เราก็เปรียบเสมือนว่าเราได้สืบทอดสิ่งที่บรรพบุรุษนะครับ ได้สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น คนที่เขาไม่รู้ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อโนราวัยรุ่นยังมีนะ ไม่ได้ตายไปพร้อมกับบรรพบุรุษ ถามว่า โนราสำคัญกับชีวิตการไหม สำคัญมากครับ เหมือนเราได้มรดกมาครับเหมือนบรรพบุรุษขีดเส้นมรดกไว้ให้เราว่า สิ่งนี้คือมรดกของเรานะพอผมได้มาอยู่ในจุดนี้ครับได้รู้เลยว่า เราโชคดีมากนะที่ได้ใช้ชื่อว่าโนราตั้งแต่วัยรุ่น เหมือนกับ ฟ้าลิขิตมั้งครับถ้าเรียกง่ายๆฟ้าลิขิตหรือโชคชะตาให้มาพบเจอ มันทำให้เรารู้ว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยเรารับมาเราควรดีใจนะโนราไม่ได้เป็นกันง่ายๆทุกคน น้อยมากครับ ที่จะสนใจแล้วก็เข้าถึงโนราจริงๆ เราดีใจมากผมดีใจมากนะครับที่แบบ ผมได้อยู่ในกกอของโนราเลยแล้วได้มาเจออาจารย์ได้มาเจอคุณครูที่มีความรู้ความสามารถ ที่ พูดง่ายๆว่าเก่งในด้านของราชครูจริงๆ มันสามารถทำให้เรารู้ได้เลยว่าเราโชคดีมากที่ได้ใช้คำว่าโนราครับ
อ๋อคุณเอ๋ยคุณครูนักเหมือนฟังน้ำพระคงคา กินกินใจเองในใจเอง พอแต่ยังไล่มา ยังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
นั่นแหละกลุ่มใจหลกการหมากที่ก้าวมา ไอ้ปอด ในวิทจุมวิทใจ คือการจ่ายเสียง ถารำ ฮะ ถารำคือว่ามี มัน ตัวอย่างของปอเอาไปจ่ายตัวอย่างของปอ ซ่อนในเลตาปนี้ตาปันนี้ตาปันนี้ตาปันนี้ ซ่อนให้ จำตึงปอหนังมองหนังมองเลย ก้าวหัวใจก้าวหัวใจ ภูมิใจมาก
อยากขอบคุณพ่อชบนะครับที่ รับเด็กตาดำๆ ตัวน้อยๆคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น พ่อไม่เคยกีดกันไม่เคย ที่จะเบี่ยงบ่ายพ่อแค่บอกว่า มาอยู่กับพ่อนะ แล้วพ่อจะให้วิชา หากเราไม่ทิ้งพ่อไป เราจะได้ดีแน่นอนผมซึ้งกับคำนี้ของพ่อมากผมบอกพ่อเสมอว่าผมจะไม่ทิ้งพ่อแน่นอนครับ
ความภูมิใจของผมก็น้องการ เป็นเด็กที่มีความตั้งใจสูงและฝึกฝนกับตัวเองอยู่ตลอด และก็ภาคภูมิใจว่าเด็กคนนี้ไม่เคยลืมแม้ว่าตัวเอง มีงานไว้แล้วแต่เมื่อในคณะมีงาน ก็กลับมา ทุกครั้งไม่เคยทิ้งมาใหม่ๆก็ มองเห็นเด็กว่าเห็นน้องการว่า เด็กคนนี้ เป็นลูกศิษย์ ไม่นึกว่า แค่ฝึกระหว่างศิษย์กับ อาจารย์ ให้รำได้ ให้ร้องกลอนได้แต่ว่า พอส่วนลึกๆพอรู้ทราบข่าวว่า ทางฐานะทางบ้าน ครอบครัวเขาเป็นยังไงและความตั้งใจของเขาเป็นยังไงผมก็ รัก นอกจากลูกศิษย์แล้วก็รักเหมือนน้องครับ
อยากจะขอบคุณพี่อ๊อฟนะครับทุกอย่างครับที่พี่อ๊อฟให้มาความอบอุ่น ความเป็นกันเองความเป็นพี่น้อง พี่อ๊อฟเข้าใจเรา ในเรื่องของวัยรุ่นนะครับที่พี่อ๊อฟเคยผ่านมา ขอบคุณมากที่ ให้วิชาความรู้การ รองจากพ่อชบขอบคุณที่ไม่เคย ว่าร้ายไม่เคยคิดร้ายพี่อ๊อฟเป็นคนพูดดีตลอดพูดอ่อนน้อม เหมือนเราเป็นน้องชายของพี่อ๊อฟจริงๆเลยครับอยากจะขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะครับ
น้องการ 100% ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวชีวิตของเขาที่เราเห็นว่า น้องการก็ไม่ได้ว่าเป็น คุณหนูนะคะก็เป็นเด็กที่ต้องดูแลตัวเองมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กรับผิดชอบอะค่ะเขาก็ทำเกินร้อยนะคะโดยเฉพาะเขามีความรู้ความสามารถ ที่ครูต้องการ จุดมันอยู่ตรงนั้นก็คือในเมื่อเราเด็กกับเราเต็มร้อย ฉะนั้นเราก็จะดูแลเด็กคนนี้ในหัวใจเราตลอดเวลาไม่เคยลืมนะคะ
อยากขอบคุณอาจารย์รัชนีนะครับที่ ฝึกปรือให้การเรียนรู้ ให้รับผิดชอบตั้งแต่ยังน้อยรู้สึกโชคดีมากที่ได้ ไปเรียนอยู่กับครูรัชนี ทุกวันนี้ยิ่งเราโตขึ้น ผมก็ ตระหนักอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ครูรัชนีสอนมาวันนั้น ไม่เคยหายไปเลยมันเอามาใช้ได้เสมอแล้วก็ตลอดชีวิตการครับ ก็ขอบคุณครูรัชนีมากครับผมถึงตอนนี้การอาจจะเรียนมหาลัยแล้วก็ตามแต่ครูรัชนียังเป็นคนที่การนึกถึงอยู่ตลอดเวลาที่ใส่เสื้อตามมโนราครับผม ทุกเวทีคือครูของเราครับ พูดง่ายๆว่า ผู้ใหญ่บางคนนะครับ ไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือให้เราเป็นศิษย์หรือเป็นครู แต่เขาสามารถสอนเราได้เช่นครูพักรักจำครับ ที่การไปดูจาก YouTube มานั่นแปลว่าการ มีอาจารย์เป็นเขาด้วยนะอีกคนเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราแต่เรารู้จักเขาเรานับถือเขาเป็น ครูที่ให้วิชาเราอีกคนได้ด้วยครับ การพยายามถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อเป็นการบอกต่อคนใช่ครับ เหมือนเรา ได้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มันเพิ่งเข้ามา ได้ทำให้โนราจากจุดเนี้ยครับ พอมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาได้ยกระดับโนราให้ขึ้นมาจุดนี้ให้คนที่เขาอยู่ในแวดวงกว้างนะครับอยู่ทั่วโลกนะครับได้รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้คือโนรานะ สิ่งนี้คือชาวใต้นะเราถือว่าได้สืบต่อสานต่อแล้วเหมือนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เคยบอกไว้ว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินั่นแสดงว่า เราคือฟันเฟืองฟันหนึ่งแล้วที่เราได้ใส่ชุดโนราไร่รำโนรา แค่เรามีความภูมิใจในตัวเราอะเราถือว่าเป็นการสืบทอดแล้วครับมันมีอยู่คำนึงครับที่การนึกถึงอยู่เสมอแล้วดังอยู่ในหูการเสมอก็คือรำจนหมดแรงรำครับก็คือสิ่งที่เราชอบก็คือการรำโนรา ตราบใดที่เรายังมีแรงรำอยู่การอยากทำจุดนี้ครับให้จนหมดแรงวันที่เราหมดแรงแล้วจริงๆเราจะได้รู้ว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วนะแล้วเราจะไม่เสียใจในวันหลังครับ